สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะมีความรักหรือว่าจะได้คู่รักเป็นโชคเป็นลาภ หมายความว่ายังไงคะอาจารย์ซัน หมายความว่าคนคนนี้นะคะ มีความมั่งคั่งอยู่ในตัวมากๆ พลังงานเขาเป็น The Lover แล้วก็เก้าเหรียญ <coughs> ขออภัยค่ะ ดังนั้นหมายความว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วจะทำให้ชีวิตคุณเพิ่มพูนความสุข รวมถึงความมั่งคั่ง ความสุขสบายในชีวิตด้วย คนคนนี้ถ้ารักใครรักจริง รักไม่ง่ายนะ แต่รักใครรักจริง และเขาก็เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วย รักแล้วก็ทุ่มเทสายเปย์พร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงยั่งยืนขอให้โชคดีถ้าคุณได้เจอเขาในคลิปคลิปนี้จะบอกเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขา ถ้าคุณรู้สึกใจฟูนะขนลุกสู้ ตอบรับได้เลยเพราะว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปนี้เป็นแรนดอมเหมือนการอ่านส่วนตัวเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะได้เจออาจารย์ตั้งค่าไว้ว่าเป็นแรนดอมนะคะ พิเศษ ดังนั้นถ้าท่านใดได้เจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ถ้าท่านใดเจอคลิปของอาจารย์ทุกคลิป สื่อถือว่าในแต่ละคลิปต้องการสื่อสารให้คุณได้รู้ถึงความโชคดีในชีวิตที่มันจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ประชาสัมพันธ์ให้ทราบสำหรับท่านใดรอคอยมุกเจ้าสมุทรรัตนชาติหายากมาแล้วนะคะ หนนี้ เจ็ดจุดเก้า มิล สวยมากๆนะคะ รอบวงมาตรฐานจะปรับจะอะไรยังไง เดี๋ยวต้องให้แอดมินเขาเช็คดู แต่ว่าลงพลังไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ลงพลังตามชื่อนามสกุลอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะจัดส่งสำหรับท่านใดที่รอคอย เอ่อ พลังงานอันนี้เป็นมงคลชีวิต ให้คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปอ่านรายละเอียดทบไปทบมา มั่นใจแล้วถูกใจรู้สึกดึงดูดติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เสริมในเรื่องมงคลชีวิตรอบด้าน ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ความรักนะคะ จะได้ความรักที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าเขาก็จัดอยู่ในประเภทประเภทมุกคล้ายๆ อยู่ในประเภทเดียวกับมุกดาหาร แต่ว่าอันนี้เป็นเปลือกมุกเจ้าสมุทรนะ ให้ไปอ่านรายละเอียดก่อนเลย ซึ่งหายากแหละนะคะ แล้วก็เสริมในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ความรัก โชคลาภ วาสนา บารมี นะคะ ชีวิตมั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง สุขสบาย แล้วก็รวมถึงสุขภาพ อันนี้สำคัญนะคะ อันนี้สำคัญ ถ้าเรามีแต่เงินสุขภาพไม่ดี อันนี้เหนื่อยเลย แต่อันนี้เสริมสุขภาพทุกส่วน แล้วก็ช่วยเรื่องคลายเครียดด้วย เพราะว่าเขาเป็นรัตนชาตินะ มันจะมีความเย็น จะส่งความเย็นไปให้ยังไงได้นะคะ ของแท้มีน้ำหนักนะคะ อาจารย์ให้ แอดมินคัดให้สวยงามเลย เพราะว่าเราไม่วางใจต้นทางและในในรอบนี้หินอาจารย์จะเน้นปาฏิหาริย์เน้นที่สำเร็จเร็วแล้วก็พลังงานแรงๆแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะต้องคัดเลือกเองละเราไม่ไว้ใจต้นทางอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ซันขอขอบพระคุณลูกรักครอบครัวของอาจารย์ซันที่ให้ความไว้วางใจหินของอาจารย์แล้วได้รับพลังงานดีๆมากมายขออภัยที่ในบางครั้งหินน่ะบางทีเราอ่ะสั่งไปอย่างเนี้ยแต่เราไม่สามารถควบคุมต้นทางได้แต่ทุกชิ้นก็มีคุณภาพ มีบ้างมีบ้างที่อาจจะร้อยอ่อนนะคะหรือว่าร้อยแข็งใดๆเลยส่งมาร้อยใหม่ฟรีได้นะคะทุกอย่างฟรีหมดแหละนะก็ไม่ได้มีการคิดอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าจัดทำด้วยความรักที่อยากจะแบ่งปันนะแล้วก็มี passion ในเรื่องของหิน นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะกดติดตามได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะคลิปเรียวอาจารย์ก็เปิดให้สดๆนะคะ ดังนั้นทุกอย่างจริงหมดเลยนะตัวเองนะคะเอาล่ะเตรียมพร้อมแล้วหรือยังคะสูดหายใจเข้าลึกๆไปด้วยกันเลยนะคะสำหรับหินบางช่วงถ้าหมดไม่ต้องรอนานนะคะเพราะอาจารย์จะพยายามให้มีมาให้ทุกท่านอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคู่รักที่คุณจะได้เขาคนนี้เหมือน มีทรัพย์โชคลาภเป็นความรักอะนะเป็นความรักที่มั่งคั่งนะเป็นชีวิตที่มั่งคั่งเอาจริงๆอาจารย์ก็จะบอกตรงๆว่า คือคนคนนี้มาพร้อมกับทรัพย์สินเงินทองอะที่เขาพร้อมที่จะดูแลคุณเอาแบบนี้ดีกว่าคือไม่อยากให้ใช้ความแบบใช้โลภะนำอะนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นแนวนี้จริงๆนะอืม พลังงานหลักเดี๋ยวเราค่อยเช็คนะมาตื่นเต้นไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวเขากันก่อนรวมถึง อนาคตเอ๊ะนี่หลายๆท่านได้เจอได้คุยแล้วหรือเปล่าเนาะ แล้วก็เหมือนกับกำลัง วางแผนการในเรื่องการเดินทางนะคะคนคนนี้คุณได้แต่งแน่ๆแหละ นะถามว่าได้แต่งไหมได้แต่งนะคะอาจจะมีการเดินทางมาถึงนะคะในเร็วๆนี้นะ นี่ดูซิ Emperor เห็นไหมพลังงานคือคนนี้ฐานะมั่งคั่งอ่ะร่ำรวยนะคะอยู่ด้วยแล้วก็ ชีวิตคุณก็จะมั่งมีสีสุขแต่พลังงานเนี่ยมันเหมือน ได้เจอแล้วหรือว่าอาจจะได้เจอในลักษณะที่ไม่คาดฝันทัวบคับเข้ามายืนยันอีกครั้งว่าคนคนนี้เป็นโซเมทแน่ๆนะคะเป็นเนื้อคู่แน่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของเขาคนนี้เป็นพลังงานของ คนที่มีฐานะร่ำรวยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ good vibration คือเป็นคนพลังงานดีจิตใจดีมีเมตตาฐานะมั่งคั่งร่ำรวยถ้าใครทำ dream list ไว้แบบนี้ ได้เจอแน่เลยนะคะได้แน่ๆนะแล้วก็เป็นเนื้อคู่เพราะว่าขึ้นมา double เลยนะคะ Four of Wands ด้วยแล้วก็ Two of Cups ด้วยเป็นเนื้อคู่คู่แท้ที่คุณจะแต่งงานแล้วก็อยู่ร่วมกันไปจนตลอดชีวิตนะคะ In the near future เนี่ย มันมีออกมาฟ้องนะถ้าคุณดิวกับใครบางคนอยู่ณวินาทีนี้รวมถึง Two of Pentacles นะคะแล้วพลังงานไม่ได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีเหตุให้ต้องยุติความสัมพันธ์กันไปเพื่อที่จะเปิดโอกาสนะคะ Clear Energy ให้ได้เจอกับเนื้อคู่ผู้มั่งคั่งร่ำรวยของคุณคนนี้แหละนะคะอ่านี้เรามาดูบทสรุปดูทีหลังดีกว่าอ่ะลุ้นเลยปล่อยให้ลุ้น <laughs> เอาพลังงานน่าที่จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละเพราะ Emperor ขึ้นถ้าเป็นคนไทยด้วยกันคนคนนี้จะอายุห่างจากคุณเยอะเลยหรืออาจจะสลับกันเป็นคนที่มีฐานะมั่นคงเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยนะคะหรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับนักการทูตเกี่ยวกับรัฐสภาองค์กรดังๆต่างๆแต่ว่าพออาจารย์บอกแบบนี้ระวังนะสแกมเมอร์มันก็ใช้มุกนี้เหมือนกันให้ขอ call วิดีโอ call วิดีโอก็ต้องดูด้วยว่าวิดีโอจริงหรือวิดีโอไปขโมยเขามานะคะ ชวนดูนู่นดูนี่ชวนชมนกชมไม้ขอดูตาหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนคนนี้คุณมีเกณฑ์อาจจะได้เจอในสื่อโซเชียลนะเพราะว่าเป็นสี่ไม้เท้าหรืออาจจะเจอจากการเดินทางได้แต่น้อยคนนี้อาจจะเจอผ่านทางโซเชียลใครอยู่เว็บเดทมีเฮมีเฮเดี๋ยวเขาจะทักมาอาจารย์ซันบอกไว้แล้วนะให้หมั่นออนไลน์เหมือน Facebook Instagram นี่แหละไม่ต้องคิดอะไรมากไถฟีดไปเรื่อยๆคลิกไลค์ไว้ถ้าสนใจใครถ้าใครเป็นคู่คุณก็จะทักมานะคะ ทีนี้เนี่ย พลังงานหลายๆท่านอาจจะได้เจอได้คุยอยู่ที่สองพลังงานแต่หนึ่งในนั้นน่ะจะไม่ใช่นะจะเป็นคนที่ไม่ใช่ก็คือคนที่พลังงานไม่ได้ตรงตามคลิปนี้มีเกณฑ์คุณจะต้องบล็อกคนคนหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนสำคัญในชีวิตเป็นคู่รักคู่ทรัพย์เอาอย่างนี้ดีกว่า <coughs> คือคนคนนี้พอเวลาเข้ามาคุณจะมากและพรั่งพร้อมด้วยเงินทองและบารมีนะคะเขาจะดูแล take care คุณอย่างดีนะบอกอย่างนี้แล้วอ่ะก็อย่าไปมุ่งเรื่องเงินเยอะให้หาเรื่องความรักเป็นหลักก่อนเราจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบถูกเอาเปรียบยังไงถูกเอาเปรียบคือเขาจะรำเลิกบุญคุณคุณนะเขาจะ treat คุณน่ะเหมือนคนที่โดนใส่ปลอกคอโดนบ่นโดนนั่นโดนนี่อ่ะอันนั้นไม่ใช่เพราะคนคนนี้ให้ด้วยความรักให้แล้วให้เลยให้ไม่ได้คิดอะไรมากนะให้แล้วก็อยากจะให้อีกเราก็อย่าไปโลภกับเขาประมาณนี้นะคะะทีนี้เนี่ย ฐานะไม่ห่วงมาดูที่หน้าตา คนคนนี้เป็นคนดีมีเสน่ห์ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ สวยหล่อริมฝีปากอาจจะบางหน่อยสำหรับคนคนนี้ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่พอเวลาพูดแล้วเคลิ้มอ่ะ อยากคุยกับเขาทั้งวัน เป็นคนที่มีหลายโหมดในชีวิตนะคะ โหมดทำงานก็ซีเรียสมาก อย่าไปยุ่งอย่าไปกวนเลยเชียวประมาณนี้นะคะ โหมดรักเอ่ยก็รักนะดูนะคะ รักแบบ skinship รักแบบโรแมนติกด้วย เพราะพลังงาน The Lover มันขึ้นนะคะ แล้วก็เมตตาปราณีมาก ดูแล take care ทุกส่วนจริงๆนะคะ แทบจะไม่ได้ต้องจับกระเป๋าตังค์ ถ้าใครโดนจับให้แชร์หรือให้จ่ายเองอยู่ตอนนี้นะ อืม ไม่ใช่นะคะ เพราะคนคนนี้ไม่ได้ให้คุณต้องจ่ายอะไรใน ใน ในคุณผู้หญิง ส่วนคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงของคุณอาจจะช่วยจ่าย ค่ากาแฟเขาก็ยังเกรงใจคุณอยากจะช่วยจ่าย ถ้าเจอแบบนี้ไว้นะ เอ่อ รักเขาให้มากๆ เพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่เห็นแก่ตัว แล้วก็อย่าไปเอาเปรียบเขา เพราะเห็นว่าเขาฐานะดีกว่าคุณนะ คุณจะต้องการที่ผู้หญิงคนหนึ่งฐานะดีแล้วมองผู้ชายคนหนึ่งที่ฐานะด้อยกว่า สิ่งที่เขาต้องการคือรักแท้กำลังใจคือความสบายใจ ไม่ได้ต้องการให้คุณไปใช้เงินเขา ไปหลอกลวงเขา หรือไปให้เขามาเปย์คุณนะ คุณผู้ชาย อาจารย์ซันบอกไว้ แต่อาจารย์ซันเชื่ออยู่ ครอบครัวซันนุนไลท์ที่เป็นหนุ่มๆของเราอ่ะ น่ารักแล้วก็รักเอ่ย ส่วนใหญ่จะเจ็บๆช้ำๆมากันทุกคนแหละนะคะ คนนี้ไม่เจ็บช้ำแล้วนะคะ ขอให้ตัดสินใจเลือกให้ดีให้ตรงพลังงานตามนี้ด้วย เพราะว่ามันจะมีตัวจริงตัวหลอกเข้ามาในเวลาเดียวกัน คนคนนี้อาจจะอยู่ในโซนของแถบตะวันตกหรือตะวันออกกลางได้นะ ห้าสิบ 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 เพราะ Two of Pentacles ในเรื่องของสัญชาติของเขา แล้วก็ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอ นับจากนี้ เก้าวัน เก้า สัปดาห์ขึ้นไปก่อนหรือหลังเดือนเก้ามีเกณฑ์จะได้เจอ แล้วถ้าได้เจออีกสักประมาณ ถ้าได้เจอในโซเชียลนะ อยู่ที่ประมาณ สี่ สัปดาห์ขึ้นไปไม่เกินนี้ มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณแบบไม่คาดฝัน unexpectation นะคะ อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดได้เจอจะแต่งเมื่อไหร่ไหนดูซิ แหมพลังงานการแต่งงานชัดมากอาจารย์สันก็ลุ้นนะ เอาเลยลุ้นไอ้ใบปิดเนี่ย <laughs> ถ้าใบปิดไม่โอเคนี่ต้อง clarify กันน่าดูทีเดียว ไม่ต้องแล้วการ์ดแต่งงานขึ้นนะคะ การ์ดเอ่อ power of couple คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะต้องทำทุกทางเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันกับคุณ ได้แต่งงานด้วยกันกับคุณ ในเรื่องของการเดินทางไปอยู่ด้วยกันก็เหมือนกันนะ มีเกณฑ์ว่าหาทางลงได้ คือหมายถึงถ้าคุณชอบไปใช้อยู่ชีวิตอยู่ต่างแดนเขาก็จะมีบ้านมีทุกสิ่งพร้อมให้คุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่อะฉันรักเมืองไทยติดเมืองไทยอยากอยู่เมืองไทย เขาก็จะอารมณ์อร่วยเตรียมทุกอย่างเพื่อที่จะได้มาอยู่กับคุณ แต่ว่าในช่วงแต่งงานช่วงแรกอาจารย์ซันมองเห็นว่าอาจจะไปไปมามากันก่อนสักประมาณปีสองปี แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันแบบจริงๆจังๆ หมายถึงในเคสที่คุณไม่อยากย้ายไปอยู่กับเขานะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า หวงอ่ะ เพราะคนคนนี้ดีนะ ทั้งรวยทั้งหน้าตาดี ใครๆก็อยากได้ คุณก็ตามไปอยู่กับเขาก่อน แล้วเดี๋ยวพอเขาเสร็จงานเสร็จอะไรแล้วก็ค่อยมาอยู่ที่เมืองไทยเป็นหลักเป็นฐานมั่นคงก็ได้ อนาคตมีเกณฑ์จะได้แต่งงานแบบรวดเร็วเหมือนกันนะ เพราะว่าสองถ้วยเนาะ ขึ้นกับหนึ่งดาบคือค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะหนึ่งดาบอย่าไปกลัวเยอะ หลายๆคนก็อาจจะไปตีความมันต้องอยู่ที่การ์ดคู่นี่นะ ไม่ใช่ไปตีความว่ารักนี้ไม่ work ถูกตัดถูกทิ้ง อันนั้นต้องดูที่การ์ดคู่ด้วยลูกนะคะ เอาล่ะ ทีนี้มันมีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องบล็อกหรือปิดจบกับคนที่ไม่ใช่ที่เห็นตัวเห็นแก่ตัวกับคุณ ถ้าใครเจออยู่บล็อกได้ก็รีบบล็อกนะ เพราะว่าโชคชะตาคุณจะได้ลื่นไหล นำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกัน คนคนนี้เป็นเศรษฐีผู้มีใจกรุณาจริงๆนะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนใจดีมีเมตตา แล้วก็พร้อมจะทุ่มเทในความสัมพันธ์ อย่างที่บอก ถ้าคุณเคลียร์ตัวเองจากคนที่ไม่ใช่ได้ คุณจะเจอคนคนนี้แบบเร็วเลย เร็วเลย เร็วกว่าที่คิดไว้ ตอนนี้ก็อาจจะติดบล็อก หรือว่าอาจจะถูตาพร่ามัว เพราะว่าไปนัวเนียกับคนที่ไม่ใช่อยู่ ก็ขอให้ถอยออกมานะ มีเกณฑ์จะได้แต่งนะคะ ระยะเวลาก็เอาล่ะ ช่วงเวลาเจอกันอยู่ที่ เก้า สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบก่อนหรือหลังเดือนเก้านะ พอได้เจอกันอีก สี่ สัปดาห์ขึ้นไปได้เจอเจอกันได้ออกเดทประมาณ สี่ ครั้งนะ ห้ามต่ำกว่านี้ หลังจากนั้นแล้วอยู่ที่ประมาณ สาม เดือนขึ้นไปนะคะ สาม เดือนขึ้นไปมีเกณฑ์วางแผนเรื่องการแต่งงานเรื่องการใช้ชีวิตคู่เรื่องการย้ายที่อยู่ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟได้เล็กน้อยนะคะธาตุลมได้ค่ะนะคะ จะเป็นประมาณนี้ครบถ้วนแล้วนะ อายุบอกไปแล้ว งานนิสัยใจคอ บั้นปลายชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมีอะไรอ่ะ จะสามารถปรับปรุงแก้ไขให้มันลงตัวได้ เพราะว่ามันเป็นสามเหรียญเนาะ work on your relationship กันน่าดู แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก คนเราอ่ะ พอมีโอกาสได้เจอรักแท้ ที่พร้อมที่จะดูแลกันและกันน่ะนะคะ อะไรต่างๆ มันจะเป็นเรื่องเบาไปเลย เชื่อสินะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Answer of Angel กันหน่อยว่า ในอนาคตข้างหน้ามีอะไรที่ Angel อยากที่จะบอกบ้างนะคะ เอาสักสามข้อความนะ ไหนดูซิข้อความแรกเป็นอย่างไร อืม Don't stop อย่าหยุด ที่จะมุ่งมั่นในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นจริงก้าวต่อไปนะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะได้พบเจอกับความรักที่ดี ดังนั้น ทริค เขียนเอาไว้เป็นกระดาษเล็กๆก็ได้ หรือท่องก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้ว่า ฉันเป็นคนโชคดีที่ได้สามี หรือได้คู่ชีวิตเป็นเศรษฐีผู้มีใจกรุณา รักฉันมาก สุดหัวใจ ซื่อสัตย์และจงรักภักดี ขอบคุณ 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 เขียนเอาไว้ หรือไม่ก็ท่องในใจ อาจารย์ซันเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ